สวัสดีครับพี่เปียกจากระยองนะครับวันนี้สินค้าปั๊ม Maruyama เครื่องมิตซูแม็กสิบหกแรงเพลาทดรอบที่พี่เปียกสั่งให้ผมประกอบผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอามา test ตามคำเรียกร้องของพี่เปียกผมก็เลยจะขออนุญาตพี่เปียกว่าผมเนี่ยจะขอรีวิวให้ท่านลูกค้าท่านอื่นได้ดูสินค้าด้วยนะครับวันนี้ผมก็มารีวิวสองเจ้าอีกเจ้าหนึ่งเป็นของพี่สุนทรสุราษฎร์ผมขอรีวิวของพี่เปียกก่อนนะครับพี่เปียกนะสั่งผมมาเป็นมิตซูแม็กเครื่องยนต์ดีเซลสูบตั้งแบตที่คุยกันไว้อะเป็นแบตธรรมดาแต่ว่าผมอะได้ให้พี่เปียกในกรณีพิเศษคือให้เป็นแบต เอฟ บี เลยนะครับก็คืออย่างดีเลยโครงเนี่ยเป็นโครงรุ่นใหญ่เลยเพราะพี่เปียกเนี่ยเป็นรุ่นใหญ่สุดเลยประกอบด้วยปั๊มเจ็ดห้าเจ็ดของ Maruyama เป็นตัวท็อปสุดของ Maruyama รอบเครื่องตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย รอบรอบปั๊มตัวนี้อยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ รอบนะครับผมได้ทำการทดสอบแล้วก็ล็อกตำแหน่งของคันเร่งไว้ให้พี่เปียกนะครับเร่งอยู่ประมาณนี้เบื้องต้นก็ test มาแล้วก็น็อตต่างๆทุกจุดนะพี่เปียกผมย้ำให้อย่างดีนะครับทีมช่างก็ทำมาพี่เปียกครับตรงจุดนี้เป็นจุดสตาร์ทนะครับน้ำมันเครื่องเติมด้านนี้เติมน้ำมันเครื่องแค่ปิ่มปากหัวใจของเครื่องยนต์ตัวนี้อยู่ที่ไส้กรองน้ำมันเครื่องด้านนี้พี่เปียกครับทุกครั้งที่คุณลูกค้าถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องก็คือเบอร์สี่สิบพี่เปียกก็อย่าลืมถอดไส้กรองตัวนี้ออกมาทำเป่าทำความสะอาดด้วยแล้วเครื่องของเราจะทนทนนะครับทนน้ำมันที่ใช้เป็นน้ำมันดีเซล น้ำมันดีเซลตัวนี้ก็เป็น บี เจ็ด อย่าไปใช้ถึงขนาด บี สิบ น้ำมันปั๊มตัวนี้แนะนำเบอร์สามสิบเป็นน้ำมันของเครื่องยนต์เบนซินนะครับวิธีการใช้งานนะครับคุณลูกค้าเวลาก่อนเราจะสตาร์ทมาปรับตำแหน่งนะครับอยู่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งสตาร์ทมันจะมีลูกศรชี้เล็กๆวาล์วน้ำเนี่ยคุณลูกค้าจะสังเกตนะครับมันจะมีคำว่า low low ก็แปลว่าต่ำ high แปลว่าสูงผมไม่แน่ใจในกล้องมองเห็นแล้วเวลาเราสตาร์ทเนี่ย เราปรับมาที่ low ก่อนนะครับปรับมาที่ low ให้สุดแล้วเวลาสตาร์ทเนี่ยมาล็อกสตาร์ทไว้อยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับแล้วก็ล็อกไว้ผมทำตำแหน่งไว้แล้วก็ตรงนี้เป็นกระเดื่องกดวาล์วแล้วเราก็มาสตาร์ท ก็ปล่อย พอ พอเสร็จดังนั้นนะครับ เรามาเปิดวาล์วครับเปิดมาที่ run ตำแหน่งนี้นะเปิดมาตำแหน่งนี้แล้วก็มาปรับ ตำแหน่ง high อ่า เดี๋ยวผมจะปรับเครื่องให้รอบต่ำลงนิดนึง ท่านลูกค้ามาดูนะครับผมมั่นใจว่าระดับสิบห้าเมตรเนี่ยถึงยี่สิบเมตรเนี่ยผ่านแน่นอน นะครับผ่านแน่นอน เดี๋ยวผมจะหันไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมมั่นใจว่าสินค้ารุ่นนี้ที่พี่เปียกสั่งประกอบเนี่ยเป็นรุ่นที่ท็อปสุดแล้วแล้วการไล่รอบต่างๆเนี่ยเราเซ็ตมาให้อย่างดีพูดตรงๆเซ็ตเผื่อพี่เปียกฉีดสองสายเลยลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากสอบถามสินค้านะครับทางร้านเราเราก็เป็นตัวแทนของ Maruyama แล้วก็เป็นตัวแทนของมิตซูแม็กนะครับสั่งเราประกอบได้ นะ ปรับบานได้นะครับ ด้ามพ่นดีๆนะครับจะต้องมีความไกลด้วยแต่ว่าขึ้นสูงแล้วยังคงต้องมีละอองที่ฟุ้งที่นุ่มท่านจะสังเกตว่าถึงยอดเลย ยอดไม้ บ้าเดี๋ยวตามผมนะครับตามผมเข้ามาดู เครื่องที่เราประกอบให้คุณลูกค้าเนี่ยก่อนเราจะส่งงานเราก็จะมีการ test รอบ test น้ำยาให้คุณลูกค้าก่อนดูความเรียบร้อยให้คุณลูกค้าทุกอย่างก่อนส่งงานปั๊มรุ่นนี้ก็อยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบรอบนะครับเราก็ test รอบกันออกมาที่เก้าร้อยห้าสิบนะครับบวกลบนิดหน่อยสามารถฉีดพ่นได้ถึงสองสายภาพรวมๆที่ออกมาเนี่ยผมถ่ายให้คุณลูกค้าดูเบื้องต้นแล้วพี่เปียกก็ประทับใจเผื่อลูกค้าท่านอื่นด้วยที่อยากจะได้สินค้าจากหนึ่งหกแปดเทวกุลเราก็จะทำการ test ให้ท่านลูกค้าได้ทุกท่านทุกคนวันนี้ก็ขอบคุณท่านลูกค้าทุกๆท่านนะครับขอบคุณพี่เปียกที่ให้การสนับสนุนบริษัทหนึ่งหกแปดเทวกุลของผมนะครับผมก็สัญญาว่าผมจะทำงานทุกชิ้นออกมาด้วยความปราณีตด้วยความตั้งใจที่สุดที่จะส่งมอบงานดีๆให้กับลูกค้าสำหรับใครที่กลัวพลาดคลิปใหม่ๆที่ทางร้านหนึ่งหกแปดเทวกุลเราจะทำออกมาก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับติดตามช่อง YouTube แฟนเพจ Facebook ของหนึ่งหกแปดเทวกุลแล้วก็ช่อง TikTok ของหนึ่งหกแปดเทวกุลตัวต่อไปเดี๋ยวผมจะทำรีวิวของพี่สุนทรสุราชให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ